โอเค มาเห็นขากล้องนิดนึงคงไม่เป็นไรอะเนาะเพราะว่าผมไม่รู้จะตัดจัดกล้องไงดี โอเค เดี๋ยวผมคุณปอยเช่นเคยครับวันนี้นะ มา unbox อันหนึ่งนะของเล่นชิ้นใหม่ของเราดีกว่านะ อ่ะผิดด้านเท่าทีโอเคนะเอาผิดด้านอีกโอเค นี่ มันคือเดี๋ยวผมต้องแกะก่อนนะ กรรไกร เอาจริงเขาซีลมาอย่างดีเนี่ย โอ้หนามากนะส่งตัวจากญี่ปุ่นเลยนี่สินค้าชิ้นนี้นะเพราะว่าในไทยแทบไม่มีขายเลย นะ ไอ้นี่นะมันคือWeiss Schwarz นะฮะ เขาอ่านถูกเปล่านะก็ถ้าผิดขออภัยด้วยนะเพราะว่าไอ้ card game นี้ไม่ค่อยเห็นคนไทยเล่นกันเท่าไหร่นะ ผมไม่รู้จะอ่านว่าอะไรดีนะ ของ Azur lane นะครับพอดีว่าคือขอก็คือผมที่ผมเลือก Azur lane เนี่ยเพราะว่ามันเป็นของ คือเอาจริงนะของแต่ละอย่างของ Azur lane คือถ้าเป็นของ limited อะของแท้นะผมพูดถึงของแท้นะ คือถ้าเป็นของ limited อะเพราะว่าแบบ มันจะปล่อยแบบไม่กี่อันกี่อันอย่างเงี้ย ประมาณงั้นอะ คือปล่อยแบบคือมันไม่ได้ปล่อยแบบทีแบบเหมือนแบบบางเจ้าอย่างคังโคเล่อะไรเงี้ยนะคังโคเล่อะคืออย่างน้อยอะผมยังเห็นสินค้าของคังโคเล่อยู่นะตอนเนี้ยถึงทุกวันเนี้ย แต่ Azur lane คือแบบน้อยมากนะคือ เขาได้ทำการทำเป็นแบบเป็น limited แหละนะ คือแบบว่าแบบแต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทำแล้วเนาะอย่างไอ้ figure อะไรพวกนี้ก็นะ หรือว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของไทยหรือว่าสรรพากรไทยเขาไม่ อนุมัตินะ <laughs> โอเคนะก็ เลิกบ่นดีกว่านะก็เป็นAzur lane นะอ๋อเป็นกล่องคือกล่องเป็นกล่องอย่างนี้เลยเนาะโอเค ก็เป็น Weiss Schwarz ของซีรีส์ Azur lane นะWeiss Schwarz นี่เป็น card game แบบ อารมณ์เหมือน Vanguard อะแต่ว่าคือก็ไม่แปลกนะคือเจ้าเดี่ยว Vanguard นะแต่ว่าคือมันเป็นแบบประมาณว่าเอาอนิเมะหรือซีรีส์เกมอะไรเงี้ยมาสู้กันอะอย่างที่แบบเอามิคุมาสู้กับไออะไรนะ อ่ะไอดอลมาสเตอร์อะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นอะคือมันแบบ สาย weeb โดยเฉพาะเลยนะ weeb นะ weeb นะ โอเคเนาะก็เป็นยังไงเดี๋ยวแกะกล่องเลยดีกว่านะ แกะไงก่อนโอเคนะมีคัตเตอร์มาละ10 บาทซื้อมาเฉพาะกิจไปก่อน ซึ่งแม่งก็ยากที่หายเลยการ <laughs> เรียกว่า อันนั้นนะ ก็บ่นก่อนเรื่องสินค้า Azur lane นะคือมันก็มีแบบมีบ้างแหละแต่เขาจะขายเป็น limited อะอย่าง พวกอนิเมะแบบ Blu-ray อะไรพวกนี้ก็ขายเป็น limited อะบางทีก็ปล่อยขายบ้างแหละเป็นช่วงๆแหละ แต่ว่าเขากะทำเป็น limited แล้วมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วของหมดตลอดด้วยซ้ำนะเอาจริงอย่างตุ๊กตา Atago ที่ผมอยากได้นี่แบบโอ้โหของหมดแล้วอะคือจนผมหาแบบให้คดีหาคุณยังหาไม่เจออะปล่อยขายทีก็แบบราคาแบบโอ้โหหลักหมื่นอะ คือตุ๊กตาตัวเดียวอะนะ คือต้องรับประกันว่าแบบมันต้องแบบ เขาเรียกว่า ขนาดไหนอะเนาะ ต้องทำแบบ limited ขนาดไหนเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เป็นบอร์ดนะโอเค นี่ นะ ก็ซื้อมา deck เดียวนะก็ไม่รู้จะซื้อ deck อะไรดีนะ เป็นของ Sakura Empire เอาจริงมีอยู่3แบบมั้งก็จะมีของ Eagle Union Royal Navy Iron Blood Sakura ก็เป็น4ดิต้อง นะเป็น starter deck เป็น starter deck 4อันเลยเนาะแต่ว่าของไทยก็ไม่รู้สึกจะมีขายแหละนะก็คือ ของ แต่ว่าเป็นแบบสุ่มอ่ะเป็นซองสุ่มอ่ะนะแต่ไม่ได้เป็น starter deck แบบนี้นะ โอเคก็เปิดเลยดีกว่า นะ กับการ์ดก็เหมือนแบบ โอเค เริ่มจากงานการ์ดก่อนก็อายานามิเลยนะ <laughs> เริ่มต้นมาก็อย่างนี้ก็จากการ์ดสัมผัสแล้วมันก็แบบดูแข็งๆนิดนึงอะเนาะมันไม่ได้แบบเหมือนการ์ดยูกิที่มันดูเป็นกระดาษเป็นนิดนึง นี่เดี๋ยวเอาออกก่อนโอ้โหแน่นมาก แต่การ์ดรู้สึกจะใหญ่กว่านิดนึงนะมั้งหรือเปล่ามันการ์ดจะใหญ่กว่า นี่เป็นอายานามินะโผล่มาแรกเลย ก็ วิธีเล่นนี่ก็ใครเล่นแวนการ์ดเนี่ยก็ Weiss Schwarz อาจจะเรียนรู้ไม่ยากนะผมก็ไม่อยากจะอธิบายเนาะ เดี๋ยว กล้องซูมป่ะ มันต้องต้องประมาณตรงนี้เนาะโอเคพอดีว่าผมเลื่อนบนไปหน่อยนะเมื่อกี้ นะอันนี้อายานามินะ ก็ ระยิบระยับนะ คาวาคาเซนี่นี่คาวาคาเซนะ รู้สึกอันนี้จะเป็นคอร์สเนาะคือว่าอันนี้คือจะลงได้เลยป่ะอันเนี้ยเนี่ยจะลงได้เลยเนาะ เป็นคอร์สกับ อันนี้เป็นเลเวลป่ะ มีเลเวล บนคือเลเวลอันนี้เป็นคอร์สนะ มีคอร์สศูนย์เลเวลศูนย์อะไรอย่างนี้นะผมก็จำวิธีเล่นไม่ได้ละเคยดูอยู่มี2ใบนะ เอามี3ใบ นะฮิบิกิอันนี้ก็ ตัวใหม่เลยนะฮิบิกินะ แต่ว่าตัวค่อนข้างใหม่อยู่นะ แต่เอาจริงก็นานแล้วแบบปีนึงละนะฮิบิกินะมี2ใบนะ ฮิบิกิ เอามี3ดิโอเค อันนี้ชื่ออะไรวะอิซูซุปะผมจำไม่ได้ละ มาเป็นรถยนต์เลย <laughs> ก็นะมันเป็นชื่อเมืองละมั้งชื่อเรือของชื่อแม่น้ำแหละเพราะว่าลาดตระเวนเบาญี่ปุ่นอ่ะมันตั้งชื่อตามแม่น้ำไม่ก็เมืองเล็กๆแหละเป็นหมู่บ้านอะไรพวกนั้นอ่ะ อันนี้ อากาชิอันนี้รู้อยู่นะ ไอตัวแดกตังของเรานะ อันนี้ผมจำไม่ได้อันนี้ผมรอดมากเลยเรือญี่ปุ่นผมจำไม่ได้ทุกลำนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะจำได้นะเพราะผมเมนเรือญี่ปุ่นของ Azur lane นะ อันนี้ทาคาโอะนะทาคาโอะ นะ อันนี้พลังโจมตีป่ะอันนี้จะเป็นพลังโจมตีนะนี่เป็นเอฟเฟกต์การ์ดซึ่งก็เอาจริงผมก็เปิดวิกิอ่านได้แหละนะ เอาจริงซื้อมาสะสมแหละอันนี้ ชื่อ อยู่อาคาสกิคาร์แหละแต่ว่าชื่ออะไรวะ อันนี้อินาซึมะเหรอหรืออิคาซึจิอันนี้ผมจำไม่ได้ละที่มี2ตัวที่มันจะ ที่เป็นคู่หูไรเดนอ่ะเขาเรียกคู่หูไรเดนเพราะว่าสองคนเนี้ยสองตัวเนี้ยมันมีความหมายแปลว่าสายฟ้านะ อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ไม่รู้อย่างนะ อันนี้ จำได้อะไรวะ ไอ พี่ยูเดจิอ่ะชื่ออะไรวะ ชิงุเระชิงุเระนะอันนี้ชื่อชิงุเระนะ แล้วก็มีอันนี้ก็อายานามินะ สองลายเลยนะ นี่อ่ะ มาถึงก็เปิดเมียผมเลยนะนี่อันนี้จะเรืองแสงนะอันนี้มีเรืองแสงนะโอเค แล้วก็มีอันนี้คือ นาการะป่ะวะนาการะนาการะอันนี้นาการะ อันนี้ตาโกะผมนะเมียผมเองเมียผมเองนะ
โอเค
<laughs> ไปอวยเมียเขาอีก ไปอวย นะเอาจริงนะผมซื้อทั้งกล่องเพื่อใบนี้ใบเดียวเลยนะจริงๆนะเนี่ยผม สารภาพเลย ซื้อทั้งกล่องเพื่อใบเนี้ยเพราะว่าผมไม่ขี้เกียจเปิดเว้ยเพราะเปิดผมไม่รู้จะได้นางหรือเปล่าอ่ะ ผมซื้อทั้งกล่องเพื่อนางคนเนี้ยคนเดียว จริงๆนะ อวยจริงๆเนี่ยผมอวยจริงๆนะ โอเคอันนี้ พี่เอเหรอ ไม่ใช่พี่เอนะ แต่ว่าทรงคองโกเหมือนกันอันนี้คองโกเนี่ยคองโกอันนี้จะทีเอแหละนะ คองโกมี2ใบ3ใบ อันนี้คาอาคากิ <laughs> ไม่ใช่คากะคากะอีกลำหนึ่งอันเนี้ยคากะเนี่ยอาคากินะ <laughs> อาคากินะแล้วก็คากะนะ แล้วก็มี อันนี้เป็นน่าจะเป็นเวท อารมณ์เหมือน spell ป่ะอันนี้ผมจำไม่ได้ละ เป็น spell นะอันเนี้ยมันจะเป็น การ์ดเขาเรียกว่าการ์ดไคลแม็กป่ะ ผมจำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้อันนี้ เป็นเหมือน spell อันนี้จะเป็นการ์ดไคลแม็ก การ์ดไคลแม็กสังเกตง่ายคือจะเป็นการ์ดแนวนอนอย่างนี้นะ เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนโอเค นะนี่จะเป็นการ์ดแนวนอนอย่างนี้นะเขาเรียกว่าการ์ดไคลแม็กถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้คือผมเพิ่งเอาจริงผมเพิ่งทำการบ้านมาสุดท้ายผมก็ลืมเนี่ย <laughs> จริงๆนะ การ์ดไคลแม็กจะเป็นการ์ดแนวนอนอย่างนี้นะ คือถ้าจำไม่ผิดอ่ะเวลาสร้างความเสียหายอ่ะมันจะเหมือน vanguard เลยก็คือแบบว่าเอาใบบนอ่ะทิ้งลงช่องอะไรสักอย่างนี่แหละนะแต่ถ้าเป็นการ์ดไคลแม็ก ก็คือทิ้งไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ damage จะได้ที่ตามที่ต้องการอ่ะแต่ถ้าเกิดเราไปเจอการ์ดไปแบบปุ๊บมันจะเลิกทิ้งเลยก็คือแบบว่าแบบ damage ความเสียหายคือ จะโดนหักไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะเป็นการ์ดช่วยชีวิตประมาณนั้นแหละนะไคลแม็กแล้วจะมีเอฟเฟกต์ของมันอีกนะ ตรงนี้นะซึ่งภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกนะใครรู้เรื่องก็ Comment ได้ <laughs> นะนี่เป็น card climax นะอันนี้เป็น art สวยๆอย่างเป็นคองโก อันนี้จะเป็นตระกูลนั้นเลยปะตระกูลคองโกอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ คากะคากิเนาะ นี่นะ อันนี้ก็แก๊ง starter นะโอ้เขาเรียกแก๊ง starter กันมี3ใบ starter ญี่ปุ่นนะเอาจริงให้เป็น starter ของกอบอที่อายานามิไม่ใช่นะอายานามิเป็นตัวทำ quest นะตัวดาวเนาะ คือว่าอะไรนะ ก็คือไอ อันนี้ผมขอเก็บความรู้นิดนึงนะตัว starter เนี่ยของ Azur lane อ่ะ ก็คือปกติจะมีไอเรามีดัฟฟี่มีจาวาลินแล้วก็Z23 จะมีอายานามินะถ้าปกตินะแต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะ ไม่ใช่เว้ยญี่ปุ่นเนี่ยคือ starter เว้ยแต่ไม่มีอายานามิแต่Z23แหละ เอ้ยไม่ใช่แต่ไม่มีZ23ไม่ใช่ไม่มีอายานามิ คือจะมีอายานามิมาแทนแต่ว่าZ23มันจะเป็นตัวนั้นไปแทนนะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเป็นเซิร์ฟเวอร์ global เซิร์ฟเวอร์จีนก็เถอะนะ starter จะมีแค่ จะไม่มีอายานามินะจะมีZ23มาแทนนะแต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะมีอายานามินะ บทมาไกล นะมี3ใบนะนี่ แล้วก็คาวากาเสะนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คาวากาเสะนะ ฮิบิกินะ ฮิบิกิ อันนี้อิซุซุมั้ง อันนี้อาคาชิเนาะน่าจะซ้ำแล้วมั้ง หลังๆเนี่ย นี่ก็มี อันนี้จำชื่อไม่ได้พี่ค่านี่แหละทาคาโอะโอเคทาคาโอะรู้ๆกันอยู่ ทาคาโอะไอ้ไปอินาซุมะมั้ง อินาซุมะหรืออิคาซุกิเนี่ย นะอุ้ยสวยอะอันนี้เรืออะไรอะ น่าเป็นการ์ด rare แหละนะ ถ้าผมเอาอันนี้โอเค ก็คือน่าจะแบบว่าจะมีแบบว่าคือซื้อ starter มามีสุ่มแบบมีสิทธิ์ได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันเรืออะไรน่าจะเป็นเรือนี้ป่ะ อันนี้ชิงุเระเนาะ อายานามินะ นาการะ Atago อันนี้ก็นะ <laughs> เนี่ยผมเองนะโอเค ก็อันนี้ก็ นะเสียดายไม่ใช่นั้นนะ อันนี้ ฮีเอเนาะ เราจะเอาฮีเอบนของคองโกไหมวะ คองโก คาคากิคากะนะ ก็น่าจะหมดแล้วมั้งใช่ปะเพราะที่เหลือเป็นการ์ดแบบการ์ดสุ่มเนาะ ว่าเราจะได้อะไร นะ อันนี้เป็นการ์ดไคลแม็กนะ ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการ์ดของ อันนี้ผมอาจจะถ่ายไม่หมดเนาะเพราะว่ามันกล้องมันสุดได้แค่นี้เนาะเพราะผม จริงผมปรับ นั้นได้เนาะปรับเสาได้แต่ผมไม่เอาปรับแล้วมันทุเรศไป โอเคประมาณนี้นะ ก็มีทั้งหมดเดี๋ยวผมขอนับก่อนนะ ก็มีเรือทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 ลำเนาะ ในเด็กนี้นะแล้วก็มีการ์ดไคลแม็กอีก น่าจะมีอยู่3ใบนะไอ้3แบบนะ3แบบจริงด้วยนะแล้วก็มีไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะ ก็เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางเนาะเดี๋ยวผมขอดูผมลืมดูนี้เลยนะ นี่อันนี้น่าเป็นคู่มือการเล่นนี่ไงมีคู่มือด้วยโอ้ นี่ไง นี่มีคู่มือโอ้ ติดอะไรเนี่ย โอ้โหกลิ่นใช้ได้เลยนะ กลิ่นแบบยิ่งกว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย โอเคนะ นี่จะมีคู่มือบอกว่าวิธีเล่นเป็นยังไงนะ อันนี้บอกว่านี่คือเวลนะแล้วก็มีโอเค อย่างนั้น กูอ่านญี่ปุ่นไม่ออกกูทำไงวะเนี่ย ให้ตายเหอะเอฟเฟกต์กูยังอ่านไม่ได้เลยเนี่ยก็จะมีการ์ดอะไรว่าไปเนาะ นี่ไงนี่มีการ์ดอยู่3ประเภทนะก็มีการ์ดเป็นตัว monster เป็นตัวการ์ดอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรนะแล้วอันนี้น่าเป็นการ์ดไคลแม็กนะผมจำผิดการ์ดไคลแม็กจะเป็นการ์ดแน่นอนนี้นะเขาบอกอยู่ นะก็ไปอ่านกันเองนะผมอ่านไม่ออก เอา Google Translate มานั่งจี้เลยก็ได้นะ
โอเค
นั่งจี้ในคลิปผมเนี่ย แต่กินนี่คือใช้ได้เลยกินคู่มือนะ ใช้ได้ แล้วก็นี่แล้วการ์ดสนามนะ เดี๋ยวผมเอาการ์ดเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวผมเปิดการ์ดสนามให้ดูนะ อันนี้กลัวคลิปมันสั้นนะ โอเค นะ โอเคเก็บไปก่อนแล้วค่อยมานั่งเลี้ยงกันนะ เมื่อกี้ผมก็จะเลี้ยงหน่อยเก็บไปก่อนตอนนี้ โอเคนะ เขาจะมีการันตีด้วยนะการ์ดใบนี้นะน่าจะเป็นเรือลำเตือนสองเนี่ยเพราะว่าอันนี้น่าเป็น skin นะ ก็โอเค ผมเก็บก่อนเก็บ ยังมีขึ้นมากันนะ นี่ปึ๊บ นี่นะ เดี๋ยวผมลองกางไอ้การ์ดสนามก่อนเดี๋ยวนะ การ์ดสนามจะเป็นอย่างนี้ นะ อ๋อนี่ ก่อนกางการ์ดสนามเอาให้ดูเอานี้ให้ดูดีกว่านี่ นะ นี่นะ นี่ก็จะเป็นแบบว่ามีคือด้านหลังเป็นโปสเตอร์แบบว่าเอ้ย ของ Azur lane จะมีกล่องสุ่มนะอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอลองนี่ผมทุกคนเห็นเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมมาลองดู โอเคนะก็นี่ ก็จะมีนี่มีการ์ดสะสมแบบนี้นะเนี่ยอันนี้ก็สวยดีนะแล้วแต่สายสะสมนะเนี่ยกล่องไว้ไปกล่องเนี้ย แล้วรู้สึกว่าจะขายราคาแบบแพงอยู่นะคือแพ็คหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดขายที่มาบนคลองมั้งมันจะมีไอ้แพ็คอย่างเงี้ยแหละนะ ขายอยู่180 บาทผมไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นมีเปล่าแต่ว่า ผมจำได้อยู่ว่าไอเนี้ยประมาณเกือบ200อ่ะคือผมไม่อยากซื้อมาสุ่มอ่ะถ้าซื้อมาสุ่ม สมมติว่าผมซื้อมาสุ่มสัก ไอ้เท่าไหร่อ่ะกี่ซองอ่ะ10 ซองเนี้ยก็ โอ้โหก็1,800แล้วอ่ะถูกไหม ซึ่งในหนึ่งซองมี9ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดมี9ใบมี9ใบ คือจะเยอะกว่ายูกินิดนึงยูกิจะมี5ใบแล้วแต่ไอ เรียกว่า แล้วแต่ไอเรื่องของอันนั้นนะ นี่การสนามจะเป็นอย่างนี้นะ การสนามของมันนะ มันต้องแนวนี้ดิ นะ นี่การสนามของมันจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องก่อนโอเค เนี่ยการสนามของมันจะเป็นอย่างนี้นะเอาไกลๆออกก่อน นะเด็กรู้สึกจะวางอย่างนี้มั้ง เราตั้งเด็ก วางอย่างนี้มั้ง เนี่ยวางเงี้ยสมมติว่านี่คือเด็กนะ วางเงี้ย เนี่ยแล้วก็จั่วไปถูกไหม อันเนี้ยจะเป็นที่ไว้วางมอน ไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่วางมอนนะ อันเนี้ยจะเป็นเหมือนสุสานเอาจริงเขาจะเรียกห้องพักถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเรียกว่าห้องพักอันนี้เป็นแบบว่าเปิดการ์ดแสดงผลสมมติว่าเราโดนตีใช่ไหมเราก็เปิดการ์ดไปปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอะไรเงี้ยก็ damage กี่ damage เท่าเราไป อะไรเงี้ย ประมาณงั้นอะแล้วจากนั้นก็อันนี้เป็นการ์ดแบบ การ์ดเลเวล เดี๋ยวมีการ์ดตรงไหนนะตรงนี้อันนี้จะเป็นเลเวลสูงเลเวลหนึ่งนี่คือเวล damage ถ้าเกิดเราถึงเวล3เมื่อไหร่อ่ะคือเราแพ้นะ ก็คือแบบว่าอย่าให้เลเวลอ่ะมันเกิน3นะ อันนี้เป็นแบบว่าเรื่องของแบบ การ์ดที่ทิ้งไปนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็วางไปแปะไป1 2 3 4ครบกี่ใบอ่ะ1 2 3 4 5 6 6ใบครบ6ใบปุ๊บเป็น1เวล ก็ทับตรงนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไว้วางมอนนะสมมติว่าวางมอนวางไปก็เหมือน Vanguard แหละก็วางมอนไปสมมตินะ วางมอนแล้วก็มี support อะไรเงี้ย สมมตินะอันนี้ผมสมมติว่าวางเงี้ย อันนี้เป็นการ support เนี่ย เป็น support แล้วก็มีมอนอะไรเงี้ยก็ตีไปตีก็ งี้นะก็เหมือน Vanguard แหละนะคล้ายๆเพราะเจ้าของเดียวกันเลยนะ ฟูชิโรสแหละ นะ ก็เป็นไงนะสำหรับWeiss Schwarz ของ Azur lane นะคือผมไม่เคยรู้มาก่อนผมไม่เคยรู้ว่ามี cardgame อย่างนี้มาก่อนนะจนสุดท้ายผมก็มานั่งแบบ search Azur lane อะนั่ง search ว่าเอ้ย มันมี การ์ด Azur lane น่าสะสมไหมวะอะไรเงี้ยคือผมนั่ง search เว้ยเพราะว่าของสะสม Azur lane คือมันหายากมากนะ คือมันหายากจนแทบไม่มีเลยอะคือประมาณอย่างนั้นอะ ก็เลยเอ้ยเราสะสมการ์ดดิอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ชอบเล่นยูกิอะไรพวกนั้นนะ สะสมการ์ดอยู่ผมว่า พอผม search Shopee ปุ๊บไอ้นี่ขึ้นมาเลยนะ ผมว่าตอนนั้นนะผมเกือบจะซื้อแล้วนะแต่ว่าของมันหมดก่อนผมก็เลยแบบรอไปสินค้าไป จนกระทั่งแบบต้องกลับมาขายอ่ะคือมันขายหลักพันนะไอเนี้ย ขายหลักพันนะแต่ผมซื้อตอนลดนะตอนนั้นเหลือ800 บาทนะลด Shopee แหละ12 12เนาะ ก็ซื้อมาแล้วก็กว่าจะส่งก็นานอยู่นะหลายเดือนนะเพราะมันคือมัน import จากญี่ปุ่นเลยนะคือมันไม่มีใครแบบเอาเข้าไทยอ่ะประมาณนั้นนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมอะนะ ก็การ์ดก็ art ดีนะ เอาจริงผมไม่แน่ใจว่ามันมี แบบว่าใครนั่งเล่นเปล่านะ <laughs> เอาจริงผมอยากหาแบบ คือแบบผมหวังว่ามันน่าจะมีแหละนะมันมีแหละแต่ว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆครับเล็กๆแหละนะ ก็เอาจริง commune ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าแวนการ์ดยูกิอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็น่าจะแบบ hub เล็กๆแหละนะ ตอนนี้รอตลิ่งชันอยู่นะ <laughs> ไอ้ตลิ่งชันนี่คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะผมเห็นว่าได้ข่าวมีการ์ดออกใหม่ไม่ใช่เหรอ ช่วงประมาณมีนามันก็จะออกอ่ะ มีนาเมษาช่วงนั้นอ่ะการ์ดออกใหม่ มันเติบโตเร็วดีนะ เดี๋ยว นี่ <laughs> นะ แบบหนึ่งนะ ไม่มีอะไร จะ นี่ค่อยมานั่งจัดแล้วกัน จบกับเมียผมเลยเนี่ยนะ นี่นะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้านล่างด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะก็พยายามทำต่อๆไปนี่แหละนะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ให้เมียผมด้วยนะอาล่าอาล่าเนี่ยฮะไป โอเคนะโอเค